โชว์อยู่
ทำได้แค่นั้นได้แค่ฝันได้แค่มองไม่เคยมีวันและได้ฝันและครอบครองและกูพูดยังไม่หยุดจะยิงด้วยลูกซองไม่มีทางเลยที่มึงจะมาหยุด
เจอหน่อยเจอหน่อยมานี่มานี่มานี่
เรียบร้อยสัตว์ขี้
แต่จะไหนอ่ะ มันต้องแลกอ่ะ
มันไม่
ต้องแลก150มาทำไมมันไม่ติดอ่ะ ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
คนไม่มีดวงไงคนไม่มีดวงไงเข้าใจหรือเปล่า
พี่กอดผมเพลงนี่กอดผม
จะดีเหรอวะมอง
ดีดีไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็นเหรอ ไอ้มองผิดผีไปเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ผิดไม่มี
ผิดผีนะครับผม
สู้ๆน้องรักเอาละติดเอาวะวะ มาไอ้สัตว์ติดไหมล่ะติดไหมล่ะมึง
พี่โตช่วยกอดผมหน่อยได้ไหม
ไอ้เหี้ยไม่ต้องเดินกอดทุกคนเหรอไอ้สัตว์
ปลอบใจผมหน่อย อีกสองครับพี่อีกสอง
ครบ200เหรอ
ครับผม ติดแน่นอนพี่ชายกอดผมแล้ว ป๊ากเข้าให้
เรียบร้อยติดแล้วเว้ย
<laughs>
กูเห็นคนดวงสวยแล้วนี่ยืนชูนิ้วโชว์อยู่ เฮ้ยมันเปิดมันรับได้ถึงกี่โมง
ไอ้ตีเคเคพี่
อยากได้ยินเสียงนี้ใช่ปะล่ะพี่รู้
พี่พา เอาเลยไหม
ตีเลยน้อง
พา
เคเค
เอาเลยไหม ไป ซัด
แลกไปเลย กลัวเฮียอะไรแลกไปเลยเออ
ขอให้ติดนะครับ ด้วยพลังแห่งน้องสาว
น่ารักจังเลยครับชื่ออะไร
จงดลบันดาลให้ผมตีติดเถิด
มีแฟนยังครับ นะครับ จีบได้ไหมฮะ
ไหน
จีบไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะครับ
ตี200ที
คุณตีไปกี่รอบอะ
มันเอาจริงนะครับ มันไม่น่าเอิด มันโคตรของโคตรไม่น่าเอิดเลย เอาเหรียญมาแลกเนี่ย มานี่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  กูจะเจิมร่างปลอมนี่แหละ มานี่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  เจอหน่อยเจอหน่อยมานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวมันขี้
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ไปนึงเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
เรียบร้อยสัตว์ขี้
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ไปนึงเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
เรียบร้อยสัตว์ขี้
คือตีไม้ติดก็คือไม่อ่านแชทเลย
ตัวปลอมอย่างเองน่ะไม่ควรมีตัวตนอยู่อีกต่อไป
คือตีไม้ติดก็คือไม่อ่านแชทหนูละ ตีไม้ติดก็คือไม่อ่านแชทหนูละล่าสุด
น้ำตาจะไหลอ่ะทำไมต้องแลกอ่ะทำไมต้องแลก 150อ่ะทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
คนไม่มีดวงไงคนไม่มีดวงไงเข้าใจหรือเปล่า
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีผู้กองด้วยครับสวัสดีครับ airdrop วันนี้กูจะฟาดให้หมดทุกคนเลยไม่ไหวแล้วหัวร้อน คิดถึงไหมครับ ฮะ อุ๊ย มีส่องมีส่องฮัลโหลมีส่องมีส่อง ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีคุณดูจากช่องคุณซูบี้ด้วยนะครับสวัสดีนะครับผมคำหล้านะครับ
ไปแล้ว ไปแล้วนะ งั้นเดี๋ยวหนูเลทไปช่องพี่เขานะคะ ฝากไว้ก่อนนะ ไปอยู่ช่องนู้นก่อนนะคะ เจอกัน บ๊ายบาย
เออกลับมาเป็นเจออสเออใช่ใช่เจออสบอกว่าถ้าฟาดหัวเจออสอ่ะเจออสจะกลับร่างเดิมใช่ไหมไอ้เหี้ยเจออส แบดออสกลายเป็นเจออส คือก็เลยที่หัว เอาจริงไมก๊อปไมนี่มันมี story ที่แบบ ปวดหัวอยู่นะ เออ ไมก๊อปไมเนี่ยมันมี story อยู่นะคือตั้งแต่แบบตั้งแต่เออเรื่องนู้นอะเรื่องยืมของ ต่างๆอะไรต่างๆอะจนได้ไม้นี้มาเนี่ย ฟังแล้วช่วยฟังเลยต้องไปรับฟังมา จะพยายามครับจะพยายามฟาดให้เยอะที่สุด วิ่งไปโดนขี้หัวก็พักครับก็ไปพักเถอะเออผมก็ไปพักดีกว่าผมก็ไปพักดีกว่าอย่างนั้นอ่ะเอาจริง ก็ไปพักดีกว่าแบบนั้นอ่ะ ขอโทษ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 
มันเปลืองเลือดจริง
ขอโทษ
เออ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไรฮะ
กระเป๋า297แต่ให้ไม่ได้กระเป๋าเต็ม
ขอโทษมันดึงวิญญาให้อ่ะใครเอาไปได้บ้าง
ให้ไม่ได้กระเป๋าเต็ม
ปิ้งได้ปิ้งได้
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
193
โหลดเยอะไหมโหลดเยอะไหม
โอ้ลดเกือบครึ่งหนึ่งเลยอะของห้างเลยอะ
นิดเดียว
เทของไม่ได้เหรอ ปิ้งรถเท่าไหร่นะ อ่ะพอไหม
พอละ
ถ้าเห็นไม่ได้ของ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเบรกไม่อยู่ ไอ้เหี้ยเบรกไม่อยู่ไอ้เหี้ย ในตัวมีเพย์ไหมถ้ามีเพย์ถ้ามีแบบบันเดตป้าเลยเดี๋ยวเอาคืนให้
ไม่มีเลย ว่าเป็นอย่าง
น้ำหนักเกินเท่าไหร่
น้ำหนักเกินมา1,320
ขอโทษเลยขอโทษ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 
ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่าง
เลือดสาดเลือดติดรถเลยเนี่ย
เราแบบชะแง้มชะแง้มเข้าไปแบบขอบวงได้ไหม
เนี่ยมาตรงนี้ดิ ขอบวง
บอสครับ
ฮะ
ไม่ค่อยมีใครมาเลยนะจริงๆเข้าไปเล่นสนุกสนุกแบบ
ใช่
แต่มันไม่มีคนมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่มาเหรอ
โทรศัพท์เข้าไม่เนื้อ
เดี๋ยวล็อกกล่องก่อนเดี๋ยวค่อยวิ่งไป เดี๋ยวให้ปิ้งเก็บ ไอ้ปิ้งมึงก็ไม่ใช่ว่าเก็บอย่างเดียวนะไอ้ห่า
สงสัยจะเก็บอย่างเดียวครับผม
เออ
บอสเมินไม้อ่ะบอสเมินไม้ผมอ่ะ
วันเนี้ยกูมีไม้เป็นอาวุธอ่ะพูดเลย วันนี้ มีไม้เป็นอาวุธ <laughs> ไม่ยอมออกจากมือสักที ไม่อยากใส่มันเด่นเกินดูดิ ออกดีกว่า
เฮ้ยคำล่ามมีไม้แล้วเหรอ
ฮะ
ตีไม้ติดแล้วเหรอ
บอสเห็นแล้วเหรอ
เออกูเห็นเมื่อกี้มึงถือ เจ็ดเค ไม้กอล์ฟก็มา
ไม่มีใครเห็นจริงเหรอเมื่อกี้
เออกูเห็นแล้วแต่กูเพิ่งนึกได้ว่ามึงตีติดแล้วเหรอ
ข้าม ต้องดีใจตอนนี้ต้องดีใจใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันเก็บกล่องนั้นแล้วเราวิ่งไปเลยนะเราเล่นไปเลยช่างแม่งมัน ไม่ต้องมีทิกอะไรเยอะ
หมูปิ้งแล้วเตะหมูปิ้งแล้วเตะยัง100 201รอบครับผมเอาเหรียญแรก
เฮ้ยเดี๋ยวก็ขึ้นในนี้ได้ต่อปากฉลาม
อ๋อไม่ได้สิถ้าเหรียญแรกก็เหรียญแรกไป150
ให้ผมเอาเหรียญแรกเดี๋ยวครับผมตีไป200แล้วครับผม เลือดเตะได้ยังในหมูปิ้ง
เหลือ50
ฮะ
เดี๋ยวค่อยใส่
ไม่กดไปเลยกดไปเลยเอาให้เต็มไปเลย
อะไรอ่ะกดอะไรวะ
เมื่อกี้บุขับรถโชว์ครับโชว์คู่เลย มันเป็นแรงกระแทกนะ
แรงกระแทกเหรอ กระแทกแรงไหม
เดี๋ยวจะโดนเนี่ย
คนคุ้มไฟมาแล้วกูนึกว่าไม่อยู่
สีดำอย่างเดียวเลยนะสีดำเดียวเลยนะสีดำเดียวเลยนะ
ไปเลย
ถ้าสีดำคือขวาสีดำคือยืนอยู่ขวา
สีดำอยู่ขวา
จ่ายเลยเก็บปีปิ้งเข้า
เข้าเลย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 
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
น้อยนะ
ไม่เป็นไรเข้าไปเลย
ซ้ายมือ5พยัก
เก็บเลย
เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนก็ได้สุดเตี๋ยวอ่ะ
ปิ้งเก็บไป
เก็บไม่ได้เหรอพี่
นี่ไงอ๋อมีคนเก็บแล้ว
ไม่เก็บไม่ได้อะเอ้าไปถีบเขาทำไม
ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
มา
เข้าแล้ว
มา
เนินเป็นเนินเราได้
อยู่บนนี้ไว้ห้ามเกินเส้นห้ามเกินเส้นห้ามเกินเส้น
ร้อยเก็บหนึ่ง
สวยสวยสวย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ห้ามเกินเส้นนะไม้อ่ะ อยู่บนเนินเข้าไว้อยู่บนเนินเข้าไว้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาดิเอาดิ
เสาหลุดเหรอ
กันซ้ายไปกันซ้ายไปกันซ้ายด้วย
ดูอยู่ดูอยู่
กันซ้ายให้กันซ้ายให้กันซ้ายให้
ดูขวาดูขวาขวาขวาไม่มีเลย
ก็ต่อ
เฮ้ยตี๋หิ้วมีคนเก็บอยู่ตี๋หิ้วมีคนเก็บอยู่ตี๋หิ้วมีคนเก็บอยู่ ตี๋หิ้วมีคนเก็บอยู่
โถมโถมโถม
จะเล่นเลยเหรอ
ยืนบังไว้ยืนบังไว้อย่าดันยืนบังไว้อย่าดัน
ไอ้นี่ว่ะแบบ
สวย
อย่าต่อยโดนเพื่อนอย่าต่อยโดนเพื่อน
สวยสวย
เอาดิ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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้าทำไมอยู่ดีตายวะ เอ้า
เกะโตตาย
พี่
เอา ฮัลโหล Oh no ซัดเต็มหัวเลย
ใช่ใช่อีกแล้ว
แตกไหม แตก
แม่งเอ้ยเพื่อนขี้หัวฮัลโหล
โอเลี้ยง
โอ้โหเยอะเกิน
เฮ้ยโอเลี้ยงก็ไม่ก๊อฟ
โอ้ยมันหน่วงอ่ะ